เอาแล้วครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีก็สู่รายการ NV NEVER กันเช่นเคยนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ก็อยู่กับเกม Only Up แล้วครับหรือข้างบนเท่านั้นนะครับผมซึ่งเกมนี้นะครับผมขึ้นชื่อมากเลยนะครับในเรื่องของความ Relax นะครับผมก็คือผ่อนคลายเกมสบายๆนะครับผมหัวไม่ร้อนนั่นเองผมก็เลยว่าช่วงนี้ผมก็เครียดๆกับการเมืองอยู่นิดนึงผมก็เลยว่าหาเกมที่ไม่เครียดจนเกินไปนะครับผมก็เลยว่ามาเกมนี้เลยละกันเพราะว่าดูจากอะไรแล้วผมคิดว่าเกมนี้น่าจะเล่นง่ายนะครับผมเราไม่พูดมากดีกว่านะครับผมเรามีแมวหน่อยนำโชคตัวนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นไปกันเลยครับผมกับ Only Up Loading เกมง่ายๆครับหัวไม่ร้อนแน่นอน โอ้โหภาพยังแหลกโอ้โห สุดยอดโอ้
Oh, don't look up.
โอ้ Don't look up
We need to get to the top.
กูปรับ setting สิโอ้โหแม่งเล่น epic ให้กูเลย ยังต้อง low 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 โอ้โห ลื่นปื๊ดดีจังนี่แหละครับเล่นอย่างนี้เลยวันนี้เราจะเล่นภาพที่กากที่สุดครับผมOnly Up หันไปข้างบนนะครับผมโอ้โห สูงแท้ละพี่ชายเอาล่ะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าแล้วครับผมนี่อะไรอะตัวเลขอ้าวมีนับวิด้วยนี่ว่า อ๋อแล้วนี่หมวกอ้าวมีอ๋อเปลี่ยนหมวกได้โอเคเอาเป็นหมวกแล้วกันค่อยดูดีหน่อยโอเคมีคำว่าสตาร์ทตรงนี้นะครับผมเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าขึ้นให้สูงที่สุดนะครับผมจะเล่นแบบหัวไม่ร้อนนะครับผมเล่นไงวะขั้นแรกเลยเราต้องไต่ตรงนี้ใช่ไหมได้ โอ้ย
Well, let's go. The journey of 10,000 steps begins with the first step.
Well let's go ช่างมัน first step first step อะไรช่างมันค่อยๆเดินนะคลิกซ้ายโอเค คลิกขวาเป็นการ slow นะครับผม motion
I remember as a child, my parents helped me to walk along the fence. I felt their support.
เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวอย่าพูดมาก
If I fall, my parents will catch me.
เอ้ยเดี๋ยว
But now I'm alone and no one will catch me.
โอเค โอเคไปละ
Does it mean to be an adult?
พูดอะไรช่างมันโอเคเอ้ยนมเล่นไรอ่ะ <laughs> กดเคหนุ่มนั่งไปนะโอเคเอ้ยกระโดดผ่อนคลายครับผ่อนคลายเกมนี้ชิวๆครับโอ้เราเครียดกันมาเยอะแล้ว ชิวๆเกมนี้มันไม่สามารถทำผมหัวร้อนได้แน่นอนนะครับผมเพราะว่ามันเป็นเกม relax แล้วไงต่อ นี่เล่นง่ายๆสบายๆเวียง คนเยอะจริงไปเลยชิวๆครับชิวๆชิวเลยเกมนี้เอ้ยเดินเดินเดินค่อยๆเดิน แล้วก็วิ่งโดด ชิวๆฮะโอ้ยแต่จะว่าไปสูงอยู่นะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวมา วันนี้มีเตียงด้วยทำอะไรได้วะเฮ้ยเดี๋ยวโอเค ก็แค่นี้ได้โอเคไปละลุยต่อยาวๆฮะเกมนี้แล้วขึ้นยังไงขึ้นยังไงอ๋อนี่ทางอ้อมไอ้เดี๋ยว มันโหเมาส์มันไวมากเลยนะต้องดูทางนี้ เรียบร้อย มาโดดโดดสิ ขึ้นสะอึกอีกแล้วอะโอเคครับมาเรียบร้อยแล้วก็โดดตรงนี้ มีคนอยู่ข้างล่างอ้าวหนูมาทำอะไรตรงนี้อะลูกฮะเอ้ยเดี๋ยว จะขอดูหน้าเด็กหน่อยเอ๊ยิ้มน้องจะตกแล้วใครก็ได้ช่วยน้องทีเอามีคนนี้ด้วยเฮ้ยมีส้วมเอ้ยพอดีเลยกำลังปวดอยู่เลย นั่งไงวะ control โอเคครับเราขึ้นมาสูงแล้วนะใช้เล่นนี่
It's very hard to make a choice when you don't know where it will lead.
ช่างมัน เราไม่สนใจคำพูดอะ ก็คือขึ้นที่สูงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ค่อยๆเดินวิ่งเลยแล้วกันค่อยๆค่อยๆค่อยๆใจเย็นใจเย็นเกมนี้ใจเย็นๆเดี๋ยวผมจะ test ให้คนดูนะครับว่าเกมนี้มัน relax ครับไปเล่นทำไมให้หัวร้อนนี่โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นี่ผมจะเล่นให้ดูว่าหัว ไม่เห็นไหมเราค่อยๆครับถ้าเราตกมาเราก็ค่อยแก้ไขนะครับผมนี่เห็นไหมค่อยๆเดินตกไปเราสามารถขึ้นใหม่ได้นะครับผมชีวิตย่อมมีวันพรุ่งนี้เสมอครับผมโอเค เนี่ยค่อยๆเล่นโอ้ใจเย็นๆเกมนี้ครับอย่าเด้อ ไม่ใช่ไม่ใช่อะเมื่อกี้เสียงอะไรก็ไม่รู้อะโอเคขึ้นค่อยๆครับผมโอเคใจเย็นๆแล้วก็ค่อยๆเดินเห็นไหมเราดูให้หมดครับผมว่าอะไรเกิดอะไรตรงไหน ส่วนเราก็ต้องไปทางนู้นนี่มันโลกอะไรวะเนี่ย ช่างมันค่อยๆเดินนะค่อยๆ ใจเย็นๆเนี่ยครับถ้าเราเล่นแบบชาญฉลาดและใจเย็นๆนะครับผมบอกเลยว่าเกมนี้ไม่ยาก relax อย่างที่ต้นคลิปขึ้นว่า relax ค่อยๆเดินแต่ตกไปเราก็ขึ้นใหม่ได้นะครับผมก็หัวไม่ร้อนหรอกเพราะว่าเกมก็คือเกมอะสร้างมาเพื่อเล่นนะอย่างคำที่เขาเคยบอกกันไว้นะครับว่าเราเล่นเกมครับอย่าให้เกมเล่นเรานะครับผม
There is something strange going on with this world, though there has always been something.
ตกใจ หมดเลย ช่างมันเฮเปชิ เกน
Maybe this is a chance for me.
ค่อยๆเดิน อันนี้สะพาน สะพานเลยบันไดก็เดินตรงๆเหมือนมันจะลื่นได้ตลอดเวลาเลย มีเตียงนี่จุด save ป่ะวะเนี่ย ช่างมันเย้มีรถไฟบนหอคอย รถไฟสมัยไหนเนี่ยสมัยเก่าเลยเนี่ยแต่เราไม่แคร์นะครับผมเราไม่แคร์เราไม่แคร์เดี๋ยว
Years ago.
ช่างมัน
My grandfather worked here.
เขาพูดอะไรมาเราก็ ไม่ฟังโอ้โอ
I often went here for 60 years, and then he died.
เค ดู ลูกศรไปทางนี้ใช่ไหม อ๋อรถไฟยังใช้งานได้เนี่ยเราต้องดูก่อนว่าทางขึ้นอยู่ตรงไหนไม่ได้ทางขึ้นในทางไปมันอยู่ตรงไหนโอเคมันอยู่ข้างบนนี้ เพราะฉะนั้นเอ้ยว่าไงน้องหมา เอ้ยขอมือด้วย ขอมือ ขอมือขอมือหน่อย น่ารักผมเป็นทาสหมานะฮะ เอ้ยเดี๋ยวจะตกเอาไงดีละเจ้ ขึ้นตรงไหนดีละเจ้โอเค ตรงนี้มีทางไป มีเตียงอยู่ตรงนั้นน่ะลองเดินตรงนี้ลองเดินตรงนี้ผมไม่รู้เหมือนกันมันไปได้เปล่า ต้องขึ้นเตียงแล้วปีนหินเหรอ ลองดิ โอเค ฮึบ เฮ้ยไม่ได้วะ เดี๋ยวก่อนนะ อ๋อ เตียงคืนนี้อ๋อเดี๋ยวโอเค โอเค เดี๋ยว เริ่มใหม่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 ได้มีเตียงไว้แถวนี้ ชิบหายแล้ว เฮ้ยโอ้ยเริ่มไกลเลยนะเนี่ยเคหัวไม่ร้อนให้ไม่ร้อนโอเค เรา ช่างมัน <laughs> ช่างมัน แม่งเพลง เห็นไหมโอ้ยเพลงเขาอยู่นะเอ้ยสดเนี่ยเพลงผ่อนคลายอะรีแลกซ์อะ รู้แล้วทางขึ้นทางไหนโอเคเตียง เฮ้ยอีข้ามแล้วกูข้ามขั้นได้แล้ว รู้วิธีโกงแล้ว ถ้าเราเจอเตียงเราโดดใส่อะกูสปัดกู speed boost speed boost speed boost นี่เฮ้ยตรงนี้มีเตียง แล้วเราก็จะทำการกระแทก แล้วก็ขึ้นไป ตรงนี้ เป็นไงเจอ fast speed เอ้ยเดี๋ยวขึ้นสิลูกจำได้ว่าข้างบนนี้เหมือนมีเตียงอยู่อันนึง ไม่ใช่เหรอวะไม่ใช่ไม่ใช่ไป ตรงไหนวะตรงไหนมีเตียง โอเคตรงนี้ให้เดินเอาเนี่ยเล่นเกมนี้ชิลๆ relax time เล่นทำไมให้เครียดเราตกไปแล้วก็เริ่มใหม่ได้ครับผมชีวิตยังต้องเดินตามหาความฝัน หกล้มคลุกคลานเท่าไรมันจะไปจบที่ตรงไหนโอ้เฮ้ย มันก็ขยันลื่นจริงทำไมการเดินรู้สึกมันเริ่มไกล ผิดมนุษย์มนาและคนสร้างเกมนี้มันคิดอะไรของมันอยู่เราจะพิชิตให้ได้นะครับผมจะเล่นให้ผ่านนะผมจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆเราเล่นแล้ว เราก็ต้องเล่นให้จบมันคือคติพจน์ของผม <laughs> เสียงหลงเลยสัส มันเกาะได้ใช่ไหมฮึบเอ้ยเดี๋ยว อ๋อตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โอเค ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ปีนก็ปีน ก็ไปตรงนี้คลิปนี้จะกี่นาทีเนี่ยอย่าว่าตีกี่นาทีเลยกี่ชั่วโมงดีกว่า ว่าเล่นเป็นครึ่งวันมั้งเนี่ยแต่ไม่เป็นไรครับเกมเขา relax ครับ relax ดีเนี่ยเราได้ชมบรรยากาศเมืองนะครับผมเมืองสมัยก่อนนะครับผมที่ตั้งรกรากกันอยู่บนเขาอย่างเงี้ยครับเอ้ยบนเขาลื่นอย่างเดียวเลยมึงใจเย็นๆช้าๆได้พาได้งามนะครับผมค่อยๆเดินไปไม่มีใครอยู่เป็นเพื่อนผมคุยคนเดียว เศร้าอันนี้โดดได้เฮ้ย เดี๋ยวโดดได้ฮึบ โดดโอเค เฮ้ยเฮ้ปะล่าโอ้เจอเตียงแล้วก็มันเลยคราวนี้ มันเลยไปยะค่ะไปแล้วแล้วกูรู้แล้วปีนตรงไหน มาลงไป เดี๋ยวนะ ฮึบเฮ้ยเอียงชิบหายแล้ว
Sometimes it's hard to choose the right path, but don't be afraid, you can always repeat, we learn from our mistakes.
เริ่มชิลอะยังชิลอยู่ครับยังชิลอยู่โอ้ทุกคน ผมไม่ได้หัวร้อนง่ายขนาดนั้นนะครับผมบอกเลยว่าเกมนี้ทำอะไรผมไม่ได้แล้วครับเป็น first person เผื่อมันจะดีขึ้น แล้วกูโดดมาทางนี้ทำไมเนี่ยไม่ใช่ โดดไป โดดมา โดดเข้าไป อย่าให้เหลือ กูเล่นอย่างนี้ดีกว่า มันเล่นไม่ได้หรอกครับเล่นอย่างนี้โอเคถึงเตียงแล้ว โดด เราจะมาถึงตรงนี้ได้ยากเย็น แสนเข็ญ
It's very hard to make a choice when you don't know where it will lead.
ช่างมันละ โอเค ปีน เดินไป
เริ่มคันหัวแล้ว เริ่มคันหัวแล้ว
นี่ด่านแรกยังไม่ผ่านเลยนะเนี่ย
Sometimes it's hard to choose the right path, but don't be afraid, you can always repeat.
ไม่ซ้ำ ไทม์แล้ว โดดแม่งเลย
We
รู้สึกว่าตอนนี้เหมือนผมจะไม่สบายหัวผมเริ่มอุ่นๆแล้วผมอาจจะเป็นไข้ครับผมไม่ได้หัวร้อนนะผมไม่ได้หัวร้อน ผมอาจจะเป็นไข้เฉย ผมไม่ได้แบบหัวร้อนกับเกมง่ายขนาดนั้นนะครับผม หัวผมแค่อุ่นๆก็น่าจะเป็นไข้แหละช่วงนี้ร้อนๆหนาวๆเอาเถอะ อะไรแต่ผมก็จะสู้ทุกคนนะครับผม วิ่ง มาเราต้องผ่านให้ได้อย่างน้อยต้องผ่านให้ได้อะ แล้วจุด save มันต้องมี checkpoint บ้างแหละถ้าไม่มีนี่คงใจร้ายมากถึงผมจะหัวอุ่นๆเพราะว่าไม่สบายก็แต่ผมก็จะสู้นะครับผมโอเคปีนได้ ฮะ ไปไงต่อตรงนู้นตรงนู้นฮึบค่อยๆโดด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  ค่อย ทำอะไรใจเย็นฮะอย่างชีวิตเรานี่คือเปรียบเสมือนชีวิต slow life เข้าไว้นะครับผมทำอะไรช้าๆแต่ผลกำไรนั้นมหาศาลนะครับผมโอเคอย่างน้อยเราก็ถึงตรงนี้แล้วแต่ไอ้ตรงวงเวียนนะมันยากมากเลยมันชอบลื่นค่อยๆละกันนะ ใจเย็น ใจเย็นใจเย็นถึงที่แล้วน้องหมวกโดดได้น้องหมวกโดด
Maybe this is a chance for me.
ขึ้น นี่แหละจุดมุ่งหมายที่คุณมาถึงนี่โอเค อันนี้ โดดได้ ปึ๊บโอเคเรียบร้อยถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพมาแล้ว ไอ้ตรงนี้แหละทำยังไงดี โดด เอ้า มันติดอะ ทำไมถึงทำกับกูได้ ทำไมถึงทำกับกูได้ ไม่บอกว่าตรงนั้นเป็นสุดแมปแล้วว่ากูก็โอ้โห
Sometimes.
ครับมาจุดนี้อีกแล้วเหรอจุดที่กูต้องมานั่งเดินบนไต่ท่อตรงเนี้ยอยากจะถามคนสร้างเหลือเกินครับคุณมีจุดประสงค์อะไรในการสร้างเกมเฮี้ยนี้ขึ้นมาผมไม่ได้หัวร้อนนะผมไม่ได้หัวร้อนแต่กูแค่อยากจะถามว่ามึงสร้างมาทำไม คุณสมบัติรีแลกซ์ก็ไม่มีมีแค่เพลงเวลาตกไปแล้วมันร้องเพลงจึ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 งนั่นแหละกูมีแค่ผ่อนคลายอย่างนั้นนะถ้าไม่มีเพลงกูก็หัวร้อนมากเลยตอนนี้ อุ่นๆนะอันนี้ละไข้กูเริ่มมาแล้วน่าจะไม่ใช่ไข้แล้วกูว่าน่าจะหัวร้อนแล้วตอนนี้กูเริ่มแล้วสะกิดแล้วเริ่มสะกิดแล้วแต่ว่าไม่ใช่ละมันคือ ภาพจำแรงเฉยๆนะครับผมเป็นคนสุขุมแล้วก็ใจดีแล้วก็อารมณ์เย็นมากๆเลยนะครับผมไม่เคยหัวร้อนแม้แต่ครั้งเดียวนะครับผม ค่อยๆใจเย็นๆนะใจเย็นทำอะไรอะไรก็ไม่ได้ขอตังค์ใครเดี๋ยว หามาด้วยตัวเองก็ทำให้แม่ภูมิใจโดดเข้าไป มาจุดเดิมตรงนั้นไม่ใช่แล้วเตียง ตอนนี้แหละเราจะทำยังไงอ๋ออยู่ตรงนี้โอ้ แม่เขาชี้ให้ตั้งนานแล้วครับโอ้โหนี่เห็นไหมลูกศร เขาใบให้แล้วแต่เรานี่แบบไม่รู้ยังจะตะปีตะบันไปโดดตรงนั้นอีกเคครับเกมเขาทำมาดีนะครับผมแหมเราไปว่าเขาโอ้เราแค่หัวร้อนเฉยๆครับเราก็เลยดูแบบว่าไม่มีสตินะครับผมตอนนี้เราเลยก็แบบว่า ค่อยๆค่อยๆโอเคผมอารมณ์เย็นขึ้นเยอะแล้วโอเคเราเจอทางขึ้นแล้ว ก็ อารมณ์เย็นหน่อยอารมณ์เย็นแล้วเย็นแล้วแล้วแล้ว <laughs> ลิ้นพันอย่าให้เกมเล่นเราฮะเราต้องเล่นเกมฮะเราต้องเล่นเกมเข้าไว้ ถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพไปแล้ว โอ้ยแท่งหันษาเดิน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  มันต้องมี ไม่เดินวิ่งเลยแล้วกันตายแล้วกูกลัวความสูงโดดแม่งเลย
If you want to go quickly, go with friends. If you want to go far, go alone.
เดี๋ยว มันดันได้วะเดี๋ยวกันนะ เดี๋ยวมันดันได้ งั้นแสดงว่า จะมีรถไฟเหาะตีลังกาใช่ไหม อ้าว เฮ้ย อ๋อตกใจอ๋อก็คือต้องนั่งไว้ใช่ไหมโอเคนั่งไว้นั่งไว้นั่งไว้กูก็คิดว่าอะไรเดี๋ยวอ้าวอ๋อไม่ใช่ทางนั้นโอเคมันต้องผมว่ามันต้องมีฉากเอ้ยเดี๋ยวเฮ้ย
From here, you have a great view of the favelas.
เดี๋ยวเกือบแล้วเกือบแล้วโอ เค
This is where everyone lives in poverty, which is hard to get out of.
เฮ้ยเดี๋ยวตรงหรือ เลี้ยวต
This is where my whole life and the lives of my goddamn parents have been.
รงหรือเลี้ยวโอเคตรง หยุดเดี๋ยว เสียวอ่ะเฮ้ยกลัวมันหักมุมอ่ะไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่าหักมุมนะอย่าหักมุมนะ เฮ้ยไปไหนไปไหนขึ้นบนขึ้นบนใช่ไหมขึ้นบนใช่ไหมโอเค เรียบร้อยเอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วซ้ายขวาอ้าวซ้ายขวาร้ายซ้ายดีเดี๋ยวตรงซ้ายแล้วถ้าไปขวาก็ตายดิโอ้ยมีรถไฟช่วยเอ้ยสบายจังชมทิวทัศน์กันนะครับผม เห็นไหมครับ เดิน first person ไปดูก่อนเฮ้ยเดี๋ยวตกใจดูครับ เมืองมันสดใส ใส่เพลงที่เข้ากับเมืองหน่อย ยังไง สดใสขึ้นเยอะ โล เฮ้ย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 มันสูงมากเลยนะเฮ้ยไม่ใช่เล่นแล้วนะถ้าตกไปนี่คือไม่ใช่เล่นเลยนะเดี๋ยวนะเอาถึงชานชาลาแล้วเหรอเศษ3/4ทำไมมีช้างอยู่ตรงเนี้ย
Make it.
เฮ้ย
You go back to the favelas. Your friends are there. Your destiny and life is there.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไป ไหนอะ กลับแล้วเห รอ
You have to seek happiness there.
เอาไปแล้ว
Get a
You will get โอเคช่างมันแต่ตอนนี้เราต้องขึ้นต่อไปฮะเราก็ต้องดูก่อนว่าเส้นสายมันไปทางไหน ชิบหายแล้วเราเริ่มหาไม่เจอแล้วเห็นแต่รถไฟ <laughs> รถไฟมาหานะเธอไปทางนู้นแล้วโอเคเราหาทางกันต่อซึ่งมันต้องไปทางนี้ก่อนแล้วมั้งเฮ้ย เอ้ยเดี๋ยวบักเดี๋ยวบักเกมนี้แม่งยิงบักง่ายอยู่ โอเคข้ามไม่ได้โอเคจะได้รู้แต่ก่อนอื่นเราต้องไปทางนู้นเหรอ ผมว่าใช่วะ อ๋อแมปมันไม่โหลดโอเคเพราะผมปรับโลไว้ โอเคมาทางนี้ วิ่งเลยจ้า มันไปเอ้ยแล้วลูกนี้ชิบหายแล้วจะ เฮียใจหาย แล้วกูต้องวิ่งใหม่ โอ้โหโอเคไม่เป็นไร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  นี้แล้ว โยมไม่กิจช่างมาแล้วกูนี่ speedrun นะอ๋อ speedrun แน่ๆจึ๊บปึ๊บโดดได้แล้วก็วิ่งครับโอ้โหสุดยอดครับเดี๋ยวว่าเอาติด เงี้ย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  ไม่รีบแล้วไม่รีบแล้วพอโอเคมันลื่นนะมันลื่น เราค่อยๆเราค่อยๆ อันนี้วิ่งได้วิ่งได้แต่ว่าอย่าเพิ่งโดดมันจะติดตรงนี้ ฮึบโดดโดดโดดไปโดดไป โดด ปูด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  มันเผื่อ มันจะ
To get to the new one, you first have to make a jump and get off the ground, not knowing what the future.
โอเค โอ เคสะพาน ไป ลงล่างต่อเลยเฮ้ย เฮ้ยมีแอ่งมีแอ่งทำเป็นเหมือนกูไม่รู้กูไม่รู้ละสิกูไม่รู้ละสิ นี่โอ้ง่ายๆโอ้มียากกว่านี้ป่ะโอ้หยอกหยอกอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งแค่นี้ก็ยากพอแล้วแค่นี้หัวกูเริ่มไม่สบายแล้วไปทางนั้นต่อโอเครถไฟ มาหานะเธอโอ้มีหลายขบวนเลยเนี่ย นี่มันโลกแห่งความฝัน multiverse ไหนวะเนี่ยตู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  วิ่งครับวิ่งครับวิ่งครับวิ่งเข้าไปครับวิ่งไปเลยวิ่ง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 ไปเดี๋ยวก็ดูก่อน วิ่ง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 อ่ะจับอ่ะจับโอ้โหอู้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 กะอู้กะ ว้าว ว้าวโอเค ถึงแล้ว แต่ตั้งแต่เล่นมายังไม่เห็น checkpoint เลย Give out ไล่กูแล้วไม่ไล่ทำไมไม่ไปอ่ะมีอะไร ปะกูกลัวแล้วเนี่ยกูกลัวตกมากเลยแล้วก็
My father.
เส้นนู้นโอเคข้าม ฮึบ เฮ้ยถ้าเมื่อกี้ไม่ก่อคือผมเลิกเล่นเลยนะ <laughs> อ้าวมันก็ไปโอ้ยแต่ ไปงี้ดีกว่าผมว่าอันนี้มันเสี่ยงน้อยกว่า ใช่ถ้าโดดไปผมว่ายังไงก็ยากอ่ะไม่มีพื้นด้วยค่อยๆค่อยๆค่อยๆจะว่าไปเนี่ยเกมก็ relax ดีนะชอบ เนี่ยเห็นไหมพอเราเล่นได้หัวเราเริ่มไม่ร้อนแล้วฮะ <laughs> แต่พอตกไปเนี่ย <laughs> คนละคนเลย <laughs> ค่อยๆเดินเฮ้ยอย่าเพิ่ง ถ้าไม่ก่อนนี่ก็เริ่มเครียดแล้วนะ เราต้องไปทางนู้น ค่อยๆเดินค่อยๆเดินช้าครับช้าๆไว้ ได้พาได้งามคนงามเพราะคนคนงามเพราะแต่งอะไรวะเนี่ยเข็นคกขึ้นภูเขาน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าเอาเข้าไปเลยกูฮึบโอเค ก็ไม่ยากเท่าไหร่นี่ว่าแต่ว่าสูงใช้เล่นนะเนี่ยตกไปนี่ ศพไม่สวยอะตายยังเขียด ถ้าชีวิตจริงนะ แต่ใน เกมก็คงแบบโอเคโอเคช่างมัน
Some say that
แล้วมันจุดสิ้นสุดมันอยู่ไหนเนี่ยจะตัด part ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เพราะว่ามันมีจุด save เลยอะเฮ้ยมีเพลงด้วยอ๋อ relax มากโอ้ ฟังครับฟังครับ เหมือนเขาเข้าใจคนแล้วครับผม ฟังเพลงครับฟังเพลงครับ นี่ฮะ คนที่ว่าเกมนี้ไม่ดีนะครับผมบอกเลยว่าเกมดีมาก ไม่เคยทำให้ผิดหวังครับ <laughs> เกือบไปแล้ว ตอนนี้คุณผู้ชมน่าจะรู้ว่าผมเวลาเล่นเล่นยังไง ตอนนี้ตีนจิกพื้นมากเลยนะตอนนี้พื้นมันจะแตกแล้วกระเบื้องกูเนี่ยเป็นค่อยไป เพราะว่าถ้าตกตอนนี้ดูท่าน่าจะ โอเคกระโดด ยอดว่ะเราก็มาไกลเหมือนกันนะเนี่ยว่าบ้าบ โอ้ อีลุงตุงนางไปหมดเลย เก่งว่ะเรานี่มันอัจฉริยะ หายชิบ <laughs> มีอะไร อีกไหมน้องใครทำอะไรกูได้เปล่าโอ้บอกเลยเก่งโอ้ เก่งกว่านี้ก็ไซตามะแล้วหยอก มีปุ่มบินไหมวะ ที่ไม่ใช่เตียงอะ ฮึบเฮ้ยเย็ดเดี๋ยวอ้าวบักก็ มันโต มา รางรถไฟอย่างน้อยรางรถไฟก็ยังดีรางรถไฟก็ยังดีรางรถไฟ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 ก็ไม่ได้ รางรถไฟก็ไม่ได้ชิบหายแล้วลงลึกเดี๋ยวเดี๋ยวกูได้สู่ตรงนู้นแล้วเดี๋ยวแม่จะโวยตกล่างสุดเลยเหรอ
Sometimes it's hard to choose the right path, but don't be afraid, you can always repeat, we learn from our mistakes.
Sometimes แม่งเอ้ยโอ้โหแม่งเกมโหด ไอ้